ผมจะถ่ายดูนะ
ไอ้นี่นี่
อ๋อตัวตัวนี้มันเป็น
เออเออมันทนหรอกมันกลัวพวกคุณเนี่ยฉันไม่กลัวหรอกมันไม่กลัวหรอก
อันนี้กี่กี่วันแล้วครับเนี่ย อ๋อ
มันกลัวพวกคุณ
วันนั้นผม ตัวนี้เริ่มหายแล้ว ตอนแรกเป็นตุ่มแตกเลยนะ
จ้ะ
อืม
แต่ แต่ก่อนบวมนึกว่าไม่ไม่รอด
ครับ
คลั่งคลั่งกับคลั่ง มันเป็นอย่างนั้นหน่อยหน่อย นี่เจ้าหนาออก
นะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ดูเดี๋ยวพูดผิด เก้าพันแปดร้อยหกสิบโดสหรือเปล่า
นี่ครับ
หกพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ ส่วนร้อยโดสเนี่ยขนาดเป็นงี้ มันเป็นขนาด ทีนี้ก็ปรับสถานการณ์โรคลัมปีสกินนะครับ ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ณวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มีสัตว์ป่วยสะสมทั้งสิ้นนะฮะ สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบหกตัวนะครับ แล้วก็หายป่วยสะสมนะครับ สองพันสามร้อยหกสิบสี่ ตัวนะครับ มีสัตว์ตายสะสมทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ตัวนะครับ คงเหลือสัตว์ป่วยสะสม สามหมื่น เศษนะครับเนื่องจากว่าโรคนี้เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับ แล้วก็มีพาหะที่เป็นแมลงนำโรค ดังนั้นการระบาดการควบคุมก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ เกษตรกรพี่น้องควรจะควบคุมที่ ต้นทางด้วยก็คือการฉีดยาฆ่าแมลงเพื่อกำจัดแมลงในพื้นที่เป็นหลักด้วยนะครับแนวทางในการ ควบคุมป้องกันโรคนะครับณเวลานี้เรามีเจ้าหน้าที่ ในพื้นที่นะครับเร่งรัดช่วยดูแลในการรักษาโรคกับพี่น้องเกษตรกรอย่างเต็มที่นะครับโดยท้องถิ่นเองก็ได้สนับสนุนนะครับยาเวชภัณฑ์ต่างๆเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับ สำหรับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเองนะครับเราได้รับการจัดสรรวัคซีนนะครับ ทั้งสิ้นนะครับ หกพันเก้าร้อยแปดสิบ โดสนะครับซึ่ง เวลานี้นะครับตั้งแต่วันที่ห้าแล้วเราได้จัด เจ้าหน้าที่นะครับลงไปเพื่อดำเนินการฉีดวัคซีนที่เป็นจุดเสี่ยงต่างๆที่ยังไม่เกิดโรคนะครับ โดยเฉพาะโคที่เป็นโคลักษณะโคคุณภาพทั้งหลายนะครับสัตว์ของทางราชการหรือสัตว์ของพี่น้องที่ร้องขอมานะครับ ซึ่งขั้นตอนการฉีดนั้นวัคซีนจะฉีดได้เฉพาะ สัตว์ที่ไม่เป็นเท่านั้นนะครับถ้าสัตว์โดยการฉีดก็จะมีนายสัตวแพทย์หรือคุณหมอนะครับเป็นหัวหน้าทีมเข้าไปประเมินความเสี่ยงด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พี่น้องเกษตรกร มีความเสี่ยงในการที่จะก่อโรคขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่า บางตัวที่มีเชื้อ อยู่ในตัวแล้ว แต่ยัง แต่แต่ยังไม่แสดงอาการนะถ้าเราฉีดไปปุ๊บมันจะเกิดอาการทันทีเลยจะทำให้เสียหายกับกรมปศุสัตว์และพี่น้องเกษตรกรได้นะครับคืออย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าสัตว์ของท่านเนี่ยเกิดตายขึ้นมานะครับท่านต้องรีบแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแจ้งอบต.
แจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์โดยด่วนเลยนะครับ มาเพื่ออะไรบ้างนะครับหนึ่งถ่ายภาพประกอบนะครับ สองถ่ายภาพประกอบนะครับสองบันทึก คือว่าบันทึกปคสิบสี่หรือบันทึกเป็นหลักฐานไว้ว่าสัตว์อายุเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เพราะหลักเกณฑ์การช่วยเหลือจะมีเกณฑ์ตามอายุนะครับ โดยการช่วยเหลือนะครับ เริ่มต้นที่โคหกเดือนขึ้นไปนะครับ ช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์ณปัจจุบันนะฮะที่มีประกาศออกมาแล้วก็คือ หกพัน ถึง สองหมื่น บาทนะครับ สำหรับกระบือเช่นเดียวกันนะครับหกเดือนขึ้นไปก็เกณฑ์ช่วยเหลือก็คือ แปดพัน ถึง สองหมื่นสองพัน บาทนะครับในปัจจุบันนะครับ ก็ขั้นตอนการช่วยเหลือก็คือว่า ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับท่านสามารถขอรับความช่วยเหลือภายใต้การแนะนำดูแลของท่านปศุสัตว์อำเภอทุกอำเภอนะครับ ให้ช่วยเหลือจากท้องถิ่นก่อนเป็นหลักนะครับท้องถิ่นสามารถช่วยได้เลย เช่นโคอายุน้อยช่วยวงเงิน หกพัน บาทสมมุตินะครับ ถ้าในกรณีที่ท้องถิ่นช่วยเหลือไม่ได้ท้องถิ่นก็จะส่งรวบรวมเรื่องมาทั้งหมดมาที่อำเภอนะครับอำเภอก็จะรวบรวมเข้าคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติระดับอำเภอนะครับถ้าอำเภอช่วยเหลือไม่ได้ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือมาที่ระดับจังหวัด นะครับ ถ้าหากระดับจังหวัดมีปริมาณมากจังหวัดไม่สามารถช่วยเหลือได้ก็ผมก็จะรวบรวมนะครับผ่านอนุกรรมการผ่านกรรมการระดับจังหวัดเพื่อส่งให้พิจารณาช่วยเหลือของระดับกระทรวงต่อไปนะครับนี่เป็นขั้นตอน ดังนั้นขั้นตอนทั้งหมดนะครับท่านท้องถิ่นช่วยเหลือในเบื้องต้นได้เลยครับ
ยาบานเนาะตัว ตัวเกิดอยู่หน้าบ้าน
ร้อย
ครับนั่นแหละครับก็คือเอายาทาตาม
คอนเฮียสารนาบรามันคือคือก็ต้อง
ตุ้มตุ้มอยู่หาหาปรำชนะเมยมันก็น่า
เนี่ยตุ่มข้างๆก็เลยก็เหม็นแบบตุ่มตุยแบบ
นี่งานนี่ปีตูนี่มาตัดสินใจเลยปีสี่หมื่นหก
ปีดมเนาะ
ประชากรรวมมีประมาณสี่พันห้าร้อยตัว
ท้องสามเดือนบ่ โอ้ท้อง
ภาพรวม อันนี้ไม่เป็นเนาะ
ครับข้องตรงนี้ใช้ได้ครับสวยครับ ก็เป็นแต่ก็ไม่ไม่รุนแรง
ครับ
นะครับเป็นเป็น
ที่ สิบกว่าตัว
ตัวนี้ใช่ไหม
เป็นตัวนี้ตัวเดียวเป็นลูก
อืม
มันมีภูมิคุ้มกันดี
อืมอ้วนมากเลย สวยมากเลย
แต่จริงๆนะ มีไฟ
อ๋อตัวนี้ไฟไล่แมลง
ไล่แมลงอะไรฮะ
ไฟไล่แมลง
ไฟ ไฟเหลือง
ครับ
กลางคืนจะออกเป็น
เอ่อเรื่องของการควบคุมการเคลื่อนย้ายห้ามเคลื่อนย้ายสามสิบวันห้ามเข้าโรงฆ่าสัตว์นะครับ อันนี้คือถ้าคุณรับเงื่อนไขตรงนี้ได้ทางปศุสัตว์เราก็จะฉีดให้เราคือเราก็พยายาม เฟ้นหาเกษตรกรที่จะฉีดได้นะครับเพราะว่า วัคซีนไม่ใช่ยานะครับต้องบอกก่อนวัคซีนไม่ใช่ยาวัคซีนมันคือการป้องกันถ้าเป็นแล้วก็ ไม่มีประโยชน์อ๋อตอนนี้เราเริ่มบอกทุกวันแล้วครับนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็มีมีโควต้านะครับของจังหวัดสุรินทร์เราได้
อืม ครับ
หกพันเก้าร้อยแปดสิบ โดสนะครับก็คือได้ หกพันเก้าร้อยแปดสิบ ตัว
ครับพอเพียงเพียงพอไหมฮะ
นะครับ คิดว่าไม่ไม่ไม่เพียงพอหรอกครับแต่ว่าเนื่องจากเราเป็นพื้นที่ที่เกิดโรคแล้ว มันจะต้องเอ่อพยายามฉีดให้กับวัวที่ยังไม่เป็น ก่อนนะครับเพราะวัวที่เป็นน่ะมันก็จะมีปัญหาถ้าเราฉีดวัคซีนเข้าไปเพราะวัคซีนคือวัคซีนเชื้อเป็น นะครับ
ตัวยา
เรามีการเยียวยายังไงบ้าง
เอ่อส่วนที่ตายก็คือก็เป็น จะเป็นเรื่องของท้องถิ่นที่จะเอ่อประสานนะครับประสานกับทางอำเภอหรือทางปกครองที่จะ ขอใช้เงินทดลองจ่ายของหน่วยงานนะครับ
อ๋อหน่วยงานต้นสังกัดของเขาเนี่ยเป็นคนทดลองจ่ายออกไปก่อน
อย่าอย่าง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 สมมติว่าเออมันเป็นเรื่องของปศุสัตว์เนี่ยก็คือต้องแต่ท้องถิ่นต้องทำเรื่องขึ้นไปถึงเอ่อทางนายอำเภอทางผู้ว่าแล้วเพื่อขอใช้เงินของกระทรวงเกษตรนะครับ
ครับขั้นตอนต้องทำยังไงบ้างครับตอนฝังเนี่ยต้องถ่ายรูปถ่ายแล้ว
ก็ต้องแจ้งให้ปกครองในพื้นที่อย่างผู้ใหญ่กำนันหรือเจ้าที่อบตนะครับที่ปศุสัตว์เข้าไปร่วมเอ่อเป็นพยานถ่ายรูปให้ชัดเจน นะครับแล้วก็เอ่ออะไรนะพี่เรื่องของ การชันสูตรเอ่อใช้การฝังกลบนะครับ ทำลายซากตรงนั้นนะครับ
การป้องกันแนะนำชาวบ้านยังไงบ้างครับถ้าเราจะ
การป้องกันนะครับก็ในเรื่องของการกางมุ้งนะครับกางมุ้งใช้ตะข่ายที่มันตาถี่หน่อยในการที่จะป้องกันแมลงนะครับใช้ไฟ ที่จะกันแมลงนะครับไฟกันแมลงแล้วก็ในเรื่องของการใช้สารเคมีในการพ่นกำจัดแมลงภายในคอกแล้วก็บริเวณคอกนะครับ
อืม ครับอ๋ออันนี้คือเบื้องต้นที่ชาวบ้านต้องทำเนาะ
ตรงนั้นนะครับ เบื้องต้นที่เราจะป้องกันได้นะครับถ้า มีในส่วนกรณีของที่ว่าไม่มีป่วยเราก็จะให้แจ้งมาทางประสานอำเภอก็จะประสานทางจังหวัดเข้าไปเพราะว่า เนื่องจากว่าเป็นวัคซีนใหม่ตัวใหม่นะครับทางกรมจะต้องให้ทางนายสัตวแพทย์ของสำนักงานนะครับเข้าไปร่วมในการดำเนินการทำวัคซีนด้วยทุกครั้งเพราะว่าอาจจะเกิดการแพ้การอะไรก็จะได้แก้ไขได้ทันนะครับ
โอเคครับ